หน้าคงจะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยจ้า
ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนอีกเช่นเคย
เอาติดโคตรม่วนกรุบเลย
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงแล้วก็จะเป็นการเข้าชมรอบต่อไป รอบสุดท้าย จะเริ่ม สิบสี่นาฬิกา ในระหว่างนี้ก็สามารถ เดินชมสถานที่ต่างๆพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านใน ได้ก่อน
ม่วนอกลูกเลยค่ะ
เข้าไปชมช้างจุดต่างๆได้ก่อนนะครับถ่ายรูปตามจุดสวยๆงามๆที่ชอบได้เลย อัตราค่าบริการตั๋วใบเดียวเที่ยวชมทั้งวันนะครับผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กยี่สิบบาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาท ชาวไทยที่เป็นผู้สูงอายุคืออายุหกสิบปีขึ้นไปแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่นะครับจะได้รับการ
เอาเอา
ยกเว้น ผู้ที่เป็นผู้พิการ
บ่ได้ไม้อิหยังมา
มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็ได้รับการยกเว้นค่าตั๋วเข้าชม
โอ้นึกว่าแต่ไม้เป็นอ้อย เอา นั่งโชว์ตรงนั้นแล้วครับ
หากภิกษุสงฆ์นิมนต์ท่านเข้าชมฟรีเลยนะครับ
โอ้ไปไกลบ่ได้ค่ะเล่นจิตมลบลบลบค่ะนี่ ต้องลบโคน
ติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าจุดจำหน่ายตั๋วด้านหลังองค์พระพิฆเนศหรือว่าด้าน
แดดร้อนๆก็มานอนเล่นกลางแดดเนาะ
ด้านช้างช้างเผือกนะครับจุดที่เข้าชมของท่องเที่ยว
ในร่มมีไม่เล่นนะคะนี่ เล่นโคลนแล้วก็มานอนตากแดดนะคะ
เรา ก็จะเข้าไปจด ที่ลานจอดรถนะครับเป็นจุดใกล้ที่สุด
ไปเฮ็ดงานบ่อ้วนคือนอนเฉยเด้อแท้
โครงการโลกของช้างศูนย์โฆษศึกษาเป็นหน่วยงานที่อยู่ในการกำกับดูแลของ หน่วยงานภาครัฐคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะฉะนั้น ในการให้บริการก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็น บุคลากร เป็นบุคคลในท้องที่ในท้องถิ่นนะครับ ที่ให้บริการท่านอยู่เป็นประจำทุกวัน
คนบ่ดื้อคนบ่ดื้อนี่
สิ่งอำนวยความสะดวกด้านการบริการบางอย่าง อาจจะไม่ทันสมัยอย่างเช่นเรามีระบบสแกนจ่าย เป็นเงินสดในการ ชำระค่าตั๋วเข้าชม
จะเสกทรายใส่อีกเปล่า
จึงขอแนะนำ เตรียม สตางค์ให้พอดีกับอัตราค่าบริการจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทเด็กๆคนละยี่สิบบาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาท
ว้าย ลงบ่ได้เลย นั่นอีพ่อสิพาหลาไปบ่ เพราะคุณไปเทพื้นเทปูนให้พ่อสีมนะคะนี่ยังไม่มาเลย พาอ้วนไปอีกไหมน้อรอบบ่ายนี่เป่าแล้ว มึงมึงเล่นไปทัว เอาขี้ตมสาดใส่ไหมคะนี่ เบิ่งค่ะน้ำรถอีพอ น้ำโมปะเป่งสงกรานต์ให้หมด จัดการหมดเลยค่ะวันนี้ สปาโคนให้พ่อด้วยนะคะนี่ คำคุ้นคำคุ้นว่าแม่นเลขจีออกอีหลีเทวัน แต่ว่าเล่นขี้ตมใส่คักแท้ บดบดเด็ดเด็ดอยู่กัน เอานอนนอนให้มึงแน่เว้ยไอ้เบิ่งมาได้เลย บ่าวม่อมแม่ม ตอนนี้เล่นไม่หนุกเลยครับ ยังงงๆเลยครับผม เออลิ้นยังเป็นสีชมพูเยอะ อ่ะโชว์ง่าโชว์ง่ามึง ห้าม สัตว์ขี้ต้ม เอากระโดดกบไปแล้ว อืมใส่ยินแล้วค่ะนี่มึง อ่ะนอนโชว์นอนโชว์นั่น หนีก่อน เชอ หูท่านหูท่านแล้ว โยนที่จอบสีกไส้ใส่ขันนั่นนะ เล่นขี้ต้มเย็นละหาเรื่อง หาเรื่องอีหลีค่ะนี่ คนบ่ดื้อของแม่แม่นี่บ่ดื้อจักเม็ดเลยค่ะ ว้าย กอดแบบนี้จะฆ่ากล้าเข้าใกล้ไหมนะนี่ ก่อนไปทำงานนะคะบรรยากาศกลางวันนะคะให้นางได้เล่นโคลนนะคะอากาศเย็นๆนะคะ ก็ร้อนบ้างนะคะถ้าได้เล่นโคลนมันก็จะเย็นชุ่มชื้นนะคะ ผิวก็จะได้ชุ่มไปด้วยนะคะนี่ อ้าวเล่นแล้วก็ไปถูตัว นี่แหละค่ะ คือความสุขของน้องช้างค่ะ ได้เล่นโคลนแล้วก็ได้กินทั้งกินทั้งเล่นค่ะนี่ อยู่ในโหมดเดียวกันนะคะนี่อาจเราอาจจะใส่กำไลขาบ้างนะคะ เพราะว่านางดิ้นแรงแล้วก็ดื้อนะคะนี่ ทำให้ต้นขาหลุด
เอาขายเลย นี่คือจะไหวอ่ะจะนอนกับบ้าน
อืม บ่ไปช่วยไหมคะ
บอก ฮะ
เอาบัวแต้นี่แต่ก็ประมาณดี
เอาไปว่า
ว่าเนี่ยเจอเห็นไหมแม่นั่นแหละจ้ะ
ผมมีอะไรนะมันตัญญาเขาอะไรใส่อะไรเนี่ย
นี่สุดแล้วไปแล้วยังหมัน
ไม่ได้ป่ะ
แล้วก็ได้พอได้ชากับเขาวนั่นนะ
พูดอะไรอยู่
ของ เล็กน้อยหลายตัว
หลายเรื่องหลายอยู่
ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับไลฟ์นี้ ให้แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไปมันจมอยู่ ไปวันมันจมหรอก ตาแล้วไปกับจม
สวัสดีจ้า